โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาไหน
ท้ามึงก็แหละ
โอ้หมดยังนะพี่หมดยังโอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้พี่ครับล่วงนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ครับหลายเม็ดเลยครับพี่
กินไม่ได้
ทำไมครับ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลทรายได้ไหม
ติดหวานอีกแล้ว มันจะไปยากอะไรแค่กินพริกเป็นนักแสดง
แหมมึงว่าพวกกูจังเลยแน่จริงมึงกินเองไหมล่ะ
หาใคร
ท้ามึงก็แหละ
อ้าย